โอ้โห กลิ่นนี่ ถ้าใครอยากรู้กลิ่นคือกลิ่นอะไรก็คือ โอ้ กลิ่นคือกลิ่นเหมือนในโรงวัวเขาอะกลิ่นเหมือนเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับ Nokeang อีกแล้วจ้า วันนี้มาดูกับข้าวที่บอกว่ากลิ่นเหมือนโรงวัวคืออะไร แต่ไม่ใช่วัวนะจ๊ะ
มาทำอะไรนะ มาทำแกะ
มาดูการทำจ้ะ
ต้มกะหล่ำ
ง่ายแล้วก็
แล้วมีพริกไทยพริกไทย
อร่อยจ้ะ
Ja, hvorfor bruke pepper oppi?
Det er for det blir smak.
Nei,
Jo.
det tror vi i Thailand for å få bort lukte.
Å ja, nei, det tror jeg ikke.
I Thailand når vi har
Og ferdig her.
Ja, når vi har pepper oppi for å få bort lukte เขาบอกว่าถามแม่ย่าบอกทำไมต้องใส่พริกไทย เพราะว่าจะได้รสชาติ แต่ถ้าเมืองไทยใส่พริกไทยเพื่อดับกลิ่น นะดับกลิ่นคาว
Du må ha det
เนาะ
i vasken.
Hva koster per kilo?
89, eller
89 kun 89 89 โลละ 89 Hvor gammel er den, hva det heter?
ja, vi må ha Sauen.
Sauen, ja.
Han
แกะ
er ca. Et år.
แกะก็ประมาณปี หนึ่ง
Det er helt lam.
Ja.
ล่ำลูกแกะ ลูกแกะประมาณปีหนึ่ง ถ้า
Skal vi ha litt
แก่กว่านี้ก็คือ แก่เนื้อมันจะเหนียวแล้วก็
smør i båten?
Ja.
กลิ่นเขาจะแรง ต้องอยู่ประมาณนี้ปีหนึ่ง
Vi
แล้วก็มีหลายยี่ห้อ หลายยี่ห้อ ไปซื้อมาหลายยี่ห้อนะจ๊ะทำไม
Hva du sa du?
Hvorfor er fårikål akkurat på det her tida?
For på den her tida de tar sauen av fjellet, og så slakta de. På høsten de slakta de dyra.
โอ้ยอ่ะก็ทำไมต้องเป็นหน้านี้ แล้วกะหล่ำถูกมากโลละ7โครน90ทำไมต้องเป็นแกะตอนนี้ถามแม่ย่าทำไมต้องเป็นต้มแกะตอนนี้ เพราะว่า หมดหน้าปล่อยแกะแล้วจ้ะ
Vi skal sette vann.
หมดหน้าปล่อยแกะแล้วเขาก็จะเอาแกะเข้ามาแล้วเพราะว่ามันหมดหน้าร้อนแล้ว มันจะ เข้าหน้า
Vi har olje òg.
ฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวก็จะเอาแกะเข้ามา แล้วก็พอเอาเข้ามาปุ๊บเขาก็จะเอาเข้ามาเชือดจ้ะเขาเอาเข้ามาฆ่า ก็เลยต้องเป็นหน้านี้แล้วกะหล่ำก็จะถูก เราทำปอเปี๊ยะเราก็โชคดีไป เราก็ซื้อกะหล่ำไว้เยอะๆเพราะกะหล่ำถูกอุ้ยเนี่ย
Får du fabrikken?
Ja.
แต่กลิ่นเขานะโคตรแรงเลย
Jeg har bare litt smør da.
เนี่ยแม่ย่าใส่เนยลงไป
Og du skulle ha kjøttet først.
Kjøttet først.
เนี่ยแล้วก็
Ja, finne og feite fettene her.
ล้างแกะ
Og det er bog her.
แล้วก็หั่
Det er ganske mye bog her.
นกะหล่ำแม่ย่าบอกว่าอะไรนะกระดูกเขาเยอะ
Det var fine stykker det her.
แล้วใส่แกะเข้าไปจ้ะพร้อมกระดูก แกะอ่อนนะจ้าอย่าไปเอาแกะแก่
Skal vi ta på de andre òg?
เขาก็จะ เขียนบอกอยู่
ก็วางเรียงเนื้อแกะลงไปจะเรียงลงไปจะให้เต็มชั้นแรกจ้ะ แล้วก็วางกะหล่ำลงไปจ้ะ ทับเนื้อแกะเราไปเลยจ้ะ
พริกไทย pepper
Og så skal jeg ha litt salt.
Hel pepper eller
Og må ikke sette det var hel pepper. Og koke med vanlig pepper, det er ikke godt.
ใส่แป้ง Hvordan mel
Så du salt?
Hva?
Vanlig
Hvetemel.
hvetemel แป้งสาลีธรรมดา เกลือ salt วางไปอีกชั้นที่สอง Hvor mange en sånn bruker på?
Hvor mange?
Etasje eller hvor mange?
Nei, det blir ikke bok. Og så bruker de jo å skjære sånn fire det gjerne.
Er det lår eller
Det er bog.
Bok?
Ja.
Hva det er bok?
Det er bog, det er framfotene.
Framfota, å.
Ja. Lår, det er jo låra.
Ja, men det her er ikke lår.
Nei, det her er det boget framme.
Ben.
Ja. Det
Hvordan?
forbeina.
Ah.
Beina attmed hodet. Føttene heter det vel kanskje.
ขา
Sånn.
หน้า
Så tar vi på litt kål.
7 kroner.
Ja, for i fjor det var det to.
To, ja. 2,90. 1,90.
4 komma cirka 2,5 kilo. Rundt regna.
วางเรียงลงไปชั้นที่สองพริกไทย แล้วก็แป้งสาลี เบตาเมน
Vi har litt salt.
แล้วก็เกลืออันนี้ชั้นที่สองไม่ใส่ก็ได้นะแป้งแต่ว่าเขาใส่เพื่อให้มันน้ำ
Det er vanskelig å veksle med salt.
ต้มเขา ข้นขึ้น
แล้วก็เรียงเหมือนกันเลยจ้ะ อันนี้ก็ชั้นที่3นะจ๊ะ เรียงแกะลงไปเลยจ้า ก็ทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ แล้วก็ใส่กระหล่ำเข้าไปจ้ะ วางกระหล่ำเรียงไปให้เต็ม ส่วนมากก็ในสูตรเขาก็จะเท่ากันจ้ะ แกะกี่กิโลกระหล่ำก็เท่านั้นกิโลจ้ะ เกลือโรยไปจ้ะ พริกไทยโรยไป แล้วก็ต่อด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์จ้ะ เพราะว่าให้น้ำซุปเขาข้นขึ้น
Sånn.
Ja, da må du lage noen der.
Ja. Nei, ta det litt utover så melet.
เติมน้ำเข้าไป
Klumper aldeles.
Nei, du skal bare ha det.
ประมาณลิตรหนึ่งลิตร
En halv liter til.
ครึ่ง
Ja,
ลิตรครึ่ง Ja, en og halv.
Den er halv.
Ja, ลิตรครึ่ง
Altså.
ต้มจ้ะต้ม3 ชั่วโมงครึ่งประมาณนั้นถ้าไม่งั้นแกะเขาจะไม่เปื่อย3 ชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ ปิดฝาไว้ พอเขาเดือดปุ๊บก็เบาไฟลง ปลูกต้นอันนี้ทำไมมันขึ้นดีจังสวยเลย Jeg fikk aldri fin på kaktus.
Vil du ha det, ja? Vil du ha det, eller?
3 ชั่วโมงครึ่งผ่านไปจ้า
Hva du ikke vil?
Jeg vil ikke spise den her.
Jo.
Det gjør du riktig. Du har spist hvert
Jo.
Amanda.
år. Du.
ถ้าถุงมือสกปรกอย่าไปจับไอ้นั้นนะนี่แม่ซื้อรถให้มาเอา
Amanda.
นี่
Hva er det her for noe? Hvor mye koster den? 100.
Amanda.
แกะดูไหม
Nei, jeg trenger ikke akkurat nå.
โอ้โหกลิ่นนี่ ถ้าใครอยากรู้กลิ่นคือกลิ่นอะไรก็คือโอ้ กลิ่นคือกลิ่นเหมือนในโรงวัวเขาอะกลิ่นเหมือนเลย อันนี้คือ พ่อปู่ตักน้ำไว้ ใส่น้ำแค่ลิตรครึ่งเองนะ
เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้ว ใครอยากรู้ว่ารสชาติยังไงนะ เหมือนกินต้มจืดจ้ะ ต้มจืดหมูใส่ กะหล่ำ รสชาติแบบนั้นเลย แต่ว่ากลิ่นเขาแรงแรงตรง ทั้งแกะด้วย แล้วก็ทั้ง กะหล่ำด้วย ก็ถ้าคนที่แบบ ท้องที่ไม่ค่อยรับกับผักหรือว่ากะหล่ำพวกนี้ก็คือจะ มีลมในท้องก็จะผายลมตลอดเลยอย่าง Nokeang เนี่ย ถ้ากินพวกกะหล่ำบรอกโคลี่อะไรเงี้ย ก็จะผายลมตลอดเลยจ้ะ เหมือนกินแกงจืดเลยทุกคน รสชาติไม่ต่างกันเลย เพราะว่า มันก็เหมือนต้มจืดน่ะ แต่เขาไม่ได้ใส่พวก ซุปคนอผงคนออะไรเหมือนเรา ก็มีแค่เกลือกับพริกไทย อร่อยเฉยเลย <laughs>
Ja. Og stå og ta
วะ
Det var sånn skinn fra bordet.
Er det lov å være to stykker på?
Nei.
Nei. Se på, så politi så.
Det var på, ja, det var på TV eller på radio eller noe sånt. Det var noe som var ei mor som var litt sånn skeptisk å sende ungen med familie på hytta eller noe sånt. For de lot ungene få stå på
Salt.
Det her er salt.
stupebrettet og så alt som du
Har du smaka på litt pepper?
Nei.
Som ikke har lov til, fikk de lov til, for de måtte slippe å
ชิมดูก่อนนะ ถ้า เค็มแล้วก็ไม่ต้องใส่เกลือ
lov og regler, for det var et vann iblant i bort eller noe sånt.
Ja, sånn.
At du ikke står igjen på slalåmski og sånn der, for de måtte jo ikke ha alle de lovene som. Og da var mora veldig sånn
Du kan si det er forskjell på ei anbefaling og en lov. En lov kan du bli straff.
ด้วยความที่เขากลิ่นแรงหลายๆบ้านก็ไม่ทำกินกันนะจ๊ะ
Men det lover på kanskje ikke så nøye om det.
Altfor mye pepper på.
รอ รอ เยอะเหรอเปเปน่ะ
Nei, for kaffe.
แม่ชอบแบบนี้ ชอบใส่พริกไทยเยอะๆ เกลือเยอะๆ
For det var det som var
อืม
Ja, si det. Si det.
อืม อืม อื ม
Jeg tør jo ikke å si det hvis du skal legge det ut på YouTube.
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
Hater ingenting.
ทานข้าวเสร็จก็ต้องตามด้วยของหวานจ้ะ
Ja.
นี่คือไอศครีมจ้ะ ไอศครีม 3 รสก็คือช็อกโกแลตวานิลา แล้วก็สตรอเบอรี่จ้ะ
Det er fordi de er vant på at de skal overdøve alle de andre.